เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ที่หอประชุมโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดจังหวัดขอนแก่น นางศรีสุดา วิชากุล นักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดงานละครเวทีเพื่อการศึกษาสำหรับเด็กพิการทางการมองเห็น ภายใต้โครงการจินตนาการเสรี สื่อละครสร้างสรรค์เพื่อเด็กพิการทางการมองเห็น โดยมีจุดมุ่งหมายสำคัญคือ การผลิตสื่อสร้างสรรค์ที่เด็กทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม เป็นสื่อที่สามารถพัฒนาทักษะและการเรียนรู้ของเด็กพิการทางการมองเห็น และสามารถต่อยอดเป็นสื่อการเรียนการสอน เพื่อสร้างการพัฒนาได้อย่างยั่งยืน โดยมีนายโกมล มาลัยทอง ผู้ลงนามผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดจังหวัดขอนแก่น นางสาวเพชรรัตน์ มณีนุช หัวหน้าโครงการกล่าวต้อนรับและกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการ พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่และนักเรียนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
สำหรับละครเวทีเรื่องนี้นะคะ เป็นละครที่ออกแบบเพื่อเด็กพิการทางการเห็นเป็น โดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์สำคัญเลยค่ะ ก็คือการใช้สื่อละครสร้างสรรค์เนี่ยให้เป็นประโยชน์ในการพัฒนาเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะ รวมถึงทักษะการจินตนาการค่ะ ให้น้องๆเนี่ยได้มีส่วนร่วมในละครมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็ได้รับงบประมาณสนับสนุนจาก หน่วยงานนะคะ ก็คือกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ประจำปี 2566 ค่ะ
ก็เราก็ ขอบคุณนะคะที่เลือกกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กตาบอดเนาะ เราก็คาดหวังว่าเมื่อเด็กๆเขาได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้แล้วเขาก็จะมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น แล้วก็เข้าใจถึงการแสดงเข้าใจถึงว่าบทบาทเวลามีการแสดงละครหรือว่าเวลามีการชมละครเนี่ยเด็กๆก็จะได้รับรู้ว่านอกจากเสียงที่ได้ยินแล้วเนี่ยยังมีการแสดงโดยตัวบุคคลด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นแต่เขาก็ได้รับรู้ว่าตรงบนเวทีนั้นหรือในเนื้อหานั้นเนี่ยมีคนแสดงอยู่ด้วย ไม่ใช่มีแค่เสียงพากย์ที่เขาได้ยินเท่านั้น
ก็มีความรู้สึกตื่นเต้นค่ะ คือ โครงการนี้ค่ะเพิ่งมาจัดให้พวกหนูนะคะ เป็นปีแรก ๆ ค่ะ พวกหนูก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แล้วก็ สนุกสนานค่ะ ที่พี่ๆนะคะพาร่วมกิจกรรมมาค่ะ